สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การอ่านไพ่ของช่อง Nineteen Tarot สิบเก้า นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีกันย์ ใครที่ไม่แน่ใจว่าเราอยู่ราศีกันย์หรือเปล่าสามารถเช็คช่วงที่เกิดกันในใต้คลิปนะคะ เขียนเอาไว้ให้แล้วเป็นที่เท่าไหร่ถึงที่เท่าไหร่นะ เป็นการนับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทย ลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็สามารถดูควบคู่กันได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไร ดาวศุกร์อะไร ดาวจันทร์อะไรมันคืออะไร สามารถเช็คกันได้ใต้คลิปนะคะ แนบลิงก์เอาไว้ให้แล้ว ลองไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ birth chart ของเราเพิ่มเติมดู เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเนาะ ซึ่งถ้าใครที่มีอายุ สามสิบ ปีขึ้นไปอยากจะให้เน้นในส่วนของลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าการอ่านไพ่ของเราในวันนี้เป็นการอ่านดวงความรัก ดวงความรักจะดูในเรื่องของดาวศุกร์เป็นหลัก ก็มีความสำคัญมากๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาก็ลองไปเช็คดูแล้วกันนะ โอเคค่ะทุกคนผมยังไม่ได้เปิดไพ่เดี๋ยวเราจะเปิดพร้อมกันเลยว่าความรักพวกคุณในช่วงนี้ยาวจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นไงบ้างเนาะ คลิปนี้เป็นคลิปราศีกันย์นะคะ เป็นคลิปสุดท้ายของเดือนมิถุนายนนี้ใน สิบสอง ราศีแล้วเนาะ ราศีอื่นๆมาทำเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งกลุ่มของธาตุลม ธาตุน้ำ ธาตุไฟทำเรียบร้อยแล้ว สามารถไปหาดูกันได้ใน playlist ของ เอ่อเดือนมิถุนายนในช่อง Nineteen Tarot สิบเก้า นะคะ สามารถหาดูได้เลย แล้วก็ถ้าใครที่อยากจะอัปเดตในเรื่องของดาวพฤหัสการโยกย้ายของดาวพฤหัสที่ย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมถุนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี้ย ก็สามารถไปอัปเดตกันได้ใน เอ่อ playlist ของเดือนมิถุนายนก็มีนะคะ เป็นไลฟ์สดเนาะ สามารถเข้ามาอัปเดตกันได้มี สาม อี พี นะคะ ของราศีกันย์น่าจะอยู่ใน อี พี ที่หนึ่งนะคะ ยังก็ลองไปหาดูกันได้เนาะ แต่ว่าแนะนำว่าให้ลองเช็คลัคนาตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาที่ดูดวงดาวอยากจะให้เน้นในส่วนของลัคนาเป็นหลักมากกว่านะ โอเค มาเริ่มอ่านไพ่กัน ชาวราศีกันย์ถึงเวลาที่เราต้องบอกลาอะไรบางอย่างแล้วหรือเปล่าเอ่ย ไพ่ใต้สำรับขึ้นแปดถ้วยนะคะ แปดถ้วยการหันหลังแล้วก็เดินจากไปยอมตัดใจที่บางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่ามันเติมไม่เต็มเท่าที่ใจของเราต้องการ อยากไปไหมก็คงไม่ได้อยากไปหรอกค่ะ แต่ว่าถ้าเขาไม่อยากให้เราอยู่ก็ไม่อยู่ก็ได้พอก็ได้ถอยก็ได้เนาะ บางท่านอาจจะรู้สึกว่าถ้ามันยากลำบากมากเกินไปก็พอดีกว่านะคะ หรือบางท่านอาจจะเป็นการที่ใครบางคนเขาถอยออกไปจากเรา โดยที่เราเองก็ไม่ได้อยากให้เขาไป แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะรั้งเขาเอาไว้ยังไงด้วยเช่นกันเนาะ โอเค ทีนี้มาดูกันว่าความรักเป็นยังไงบ้างเอ่ย ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ The Lovers นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนเนาะ บางท่านในช่วงนี้เหมือนรู้สึกมี passion กับใครสักคนหนึ่งนะคะ แล้วก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ บางท่านอาจจะเป็นความรู้สึกที่มันเป็นแรงปรารถนาที่เกิดขึ้นน่ะ หรือบางท่านอาจจะเป็นอารมณ์ตัวเลือกทางเลือกก็ได้ คนที่เราไปชอบเขาเขาก็ไม่ชอบเรา หรือมีคนที่เขาไม่ชอบเรา แต่เราก็ยังไม่ค่อยชอบเขาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ ไพ่ใต้สำรับขึ้นแปดไม้เท้านะคะหวานมองว่าคุณน่าจะมีแรงปรารถนากับใครสักคนหนึ่งในช่วงนี้ แล้วก็อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขา บางท่านที่อยู่ห่างไกลก็อาจจะอยากพบอยากเจอกันก็ได้เนาะ ขอพลังงานภาพรวมสี่ใบ ทำไมเป็น The Lovers เอ่ย หกดาบนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาน่าจะมีสถานการณ์ที่ยากลำบากและทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องอพยพตัวออกไปจากสถานการณ์เหล่านั้นเนาะ บางท่านน่ะจะไปไกลแสนไกลแต่สุดท้ายแล้วความรู้สึกของเราก็ยังหน่วงอยู่ดีนะคะ ยังไม่สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ แปดถ้วย โอ้ มาอีกแล้วนะ แปดถ้วย ทั้งหกดาบทั้งแปดถ้วยแสดงว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่าเราต้องไปตั้งนานแล้วหรือเปล่าชาวราศีกันย์ ติดอยู่แค่อย่างเดียวคือเรายังรักเขาอยู่ใช่ไหม Justice นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุลใช่ไหมไพ่ใต้สอบขึ้น The World The World เป็นไพ่ Major Arcana ใบสุดท้าย บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเดินทางมาถึงจุดจุดนึงที่จะต้องมีการหมุนเวียนแล้วก็เปลี่ยนไปแล้วก็ได้ หรือไม่อะไรหลายๆอย่างมันอาจจะอิ่มตัวแล้วอะสุขก็อิ่มตัวแล้ว ทุกข์ก็อิ่มตัวแล้ว ก็เลยไม่ค่อยอยากที่จะคาดหวังอะไรมากนักนะคะ ขอหนึ่งใบ The Lovers หน่อย The Lovers คืออะไรเอ่ย บางท่านอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เรากำลังชั่งใจอยู่นะคะ ว่าเราจะเอายังไงดีเพื่อให้เราได้สามารถก้าวเดินต่อไปได้ทางใดสักทางหนึ่ง The World มาอีกแล้วนะคะ เจ็ดถ้วย บางท่านในช่วงนี้อาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาเนาะ และทำให้เรารู้สึกว่างั้นก็จบไหมกับความสัมพันธ์ที่มันเละเทะเหลือเกินนะคะไพ่ขึ้น The Tower ความสัมพันธ์ที่ไม่ปลอดภัย ความสัมพันธ์ที่เหมือน after shock หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เราต้องลุ้นตลอดเวลาว่ามันจะสามารถขึ้นไปได้สูงแค่ไหน มันขึ้นไปได้จริงหรือเปล่า มันจะถล่มลงมาไหม เป็นตึกร้างที่เราไม่รู้เลยว่ามันจะอยู่แบบนี้อีกนานแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางท่านอาจจะรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยของความสัมพันธ์ และทำให้เราอยากจะเปลี่ยนเส้นทางของเรา บางท่านถ้าในช่วงนี้มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา เราอาจจะรู้สึกว่าถึงเวลาที่เราจะต้องย้ายเส้นทางแล้วหรือเปล่านะคะ บางท่านอาจจะเป็นแบบนั้นเนาะ ถึงแม้ว่าคนที่เข้ามาเราจะยังไม่ได้รู้สึกอินขนาดนั้นก็เถอะนะ แต่ก็อาจจะทำให้เราเริ่มมีการตั้งคำถามมากขึ้นนะคะ อืม ยังไงดี ขอหนึ่งใบให้เจ็ดถ้วยหน่อย เจ็ดถ้วยคืออะไรเอ่ย หรือบางท่านจริงๆแล้วในช่วงนี้ก็ไม่ได้มีใครเข้ามา แต่เป็น plan ของเรามากกว่า ว่าเราอยากจะวางแผนยังไงต่อกับชีวิตของเราอะนะคะ อัศวินถือดาบ สามเหรียญ เหมือนอยากจะลุกขึ้นมาทำอะไรตามใจตัวเองมากขึ้นเนาะ เหมือนอยากพูดอะไรก็พูด อยากทำอะไรก็ทำ บางท่านน่าจะรู้สึกว่าถึงเวลาที่ต้องหันหน้าเข้าหาการพูดคุยกันแล้วหรือเปล่า เป็นการพูดคุยที่เราก็อยากจะชี้แจงทั้งหมดที่เรามีโดยที่เราจะไม่แคร์แล้วนะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่เก้าเหรียญ ถามว่ายังอินอยู่ไหม ยังอินอยู่มากนะ แต่ว่าเราอาจจะมีความรักตัวเองมากขึ้นกว่าเมื่อก่อน จนทำให้เรามีความกล้ามากขึ้นก็เป็นไปได้เหมือนกัน โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งของคุณนะคะ ไพ่ใต้สำรับของเขาเป็นไพ่ Temperance บางท่านอาจจะคุยชาวราศีธนูและลัคนาธนู ในช่วงนี้เขาจะเหมือนคนที่พยายามแบ่งรับแบ่งสู้นะคะ เหมือนพยายามประคับประคอง หรืออาจจะเป็นการ balance จัดการระบบของตัวเองอยู่เนาะ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะว่าเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ เจ็ดดาบนะคะ ดูมีความละล้าละลังนะ เหมือนคนที่มีความห่วงหน้าพะวงหลัง เจ็ดดาบ ถ้าไม่ได้มีใครทำอะไรลับๆล่อๆอาจจะเป็นอาการคิดอย่างหนึ่งแล้วก็แสดงออกอีกอย่างหนึ่งก็ได้ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เคยรู้สึกถอดใจไปแล้ว ไม่อยากสู้แล้ว ไม่อยากเอาแล้ว แต่ว่าพอเอาเข้าจริงก็ตัดใจไม่ได้ ไพ่ใต้สอบขึ้นเจ็ดไม้เท้าแสดงว่า เคยแผ่วและอยู่ดีก็ฮึกเหิมขึ้นมาและอยากจะลุกขึ้นมาสู้นะคะ ขอหนึ่งใบเจ็ดดาบหน่อย เจ็ดดาบคืออะไรเอ่ย อัศวินถือเหรียญมันอยากจะทำตามใจตัวเองมากขึ้นนะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ควีนถือดาบก็คือจะไม่ค่อยอ่อนโยนเท่าไหร่ อยากจะลุกขึ้นมาทำตามใจตัวเองมากขึ้น เพื่อตัวเองนะคะ โดยที่อาจจะไม่ได้แบบ หัวอ่อน เออ เหมือนมีความแข็งอยู่ในนั้น คือถ้าฉันจะเอาฉันก็จะเอาให้ได้เลยประมาณนี้ค่ะ ขอพลังงานภาพรวมสี่ใบ ทำไมเป็นเจ็ดดาบเอ่ย ชาวราศีกันบางท่านอาจจะรู้สึกว่ามันสุดมือสอยแล้วเราก็ควรจะต้องปล่อยมือหรือเปล่านะคะ อืม เพราะจากหน้าไพ่ที่เห็นคือ เขาในตอนนี้ดูเหมือนคนที่อยากจะทำอะไรตามใจตัวเองมากขึ้น ถ้าสิ่งที่เขาอยากทำ เป้าหมายของเขาไม่ใช่คุณน่ะ คุณน่าจะรู้สึกเหนื่อยมาก เพราะว่าตอนนี้เขาดู ไปโฟกัสที่อื่นเลยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเป้าหมายของเขาเป็นคุณก็คือดีนะคะในช่วงนี้เนาะ แต่ว่าดูจากไพ่ของคุณแล้วผมมองว่าคุณน่าจะมีความรู้สึกที่ค่อนข้างจะ ยับเยินพอสมควรนะคะ Temperance ในช่วงที่ผ่านมาเหมือนเขาพยายามแบ่งรับแบ่งสู้อยู่นะ พยายามประคับประคอง แต่ว่าณตอนนี้อย่างที่บอกนะคะ ไพ่ความรู้สึกในใจเป็นไพ่คิงถือดาบเป็นต่างหาก เหมือนคนที่จะแข็งๆ แล้วก็เอาตามความรู้สึกของตัวเองจริงๆ อาจจะพูดไม่เยอะด้วย ไม่อยากพูดเยอะ ไม่อยากอธิบาย ไม่อยากจะนุ่มนวลนะคะ อาจจะเป็น อาจจะมีความเย็นชา เพิกเฉย หรือทำตามใจตัวเองมากขึ้นเนาะ แปดดาบนะคะ ควีนถือดาบนั่นไงมาแล้วไพ่คู่ มีไพ่คู่ปรากฏขึ้นมาไม่ได้แปลว่าเป็นคู่กันนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่รู้สึกว่ามันมีแรงปรารถนาที่มันดึงดูดซะจนมัน มันห้ามใจไม่ได้แล้วเนาะ เออ เพราะว่าถ้าเขาไม่ลุกขึ้นมาทำอะไร เขาอาจจะ สูญเสียสิ่งนั้นไปเลยจริงๆก็ได้นะคะ เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งอาจจะปิดกั้นหรือว่าค่อนข้างจะใช้ไม้แข็งกับเขาพอสมควร เออ ไพ่ใต้สำรับขึ้น judgment นะคะ เหมือนอยากที่จะประกาศอิสรภาพ อยากจะปลดปล่อยที่เคยบล็อก เคยปิดกั้น เคยปิดใจ ก็คืออยากได้รับอิสรภาพแล้ว จริงๆเป็นไพ่แปดดาบอะ เหมือนเขาในช่วงนี้อาจจะถูกใครสักคนหนึ่งบล็อกหรือปิดกั้นหรือปิดใจก็ได้นะคะ หรือเขาอาจจะรู้สึกว่าทำอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นควรจะต้องทำ รู้สึกว่าทำอะไรไม่ได้มาเป็นเวลานานแล้วอะ ตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าควรจะต้องทำได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม อ่ะทีนี้มาดูกันว่าเขาในตอนนี้รู้สึกยังไงกับคุณเนาะ เรื่องราวสอบฝั่งกันได้นะคะ เป็นการอ่านทั่วไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้นะ The Sun นะคะ เอ่อ หลายท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะห่างซึ่งกันและกันนะคะ อาจจะเป็นการอยู่ห่างๆอย่างห่วงก็ได้ เขาในตอนนี้หนึ่งคือเขาอาจจะคิดว่าคุณอยากอยู่คนเดียว หรือเขาอยากเข้าหาคุณแต่เขาไม่กล้าที่จะเข้ามา อาจจะรู้สึกว่าคุณเองมีภาวะ ปิดกั้นเขาอยู่นะคะ หรือสองก็คือว่าเขาในตอนนี้นั่นแหละที่อยากอยู่คนเดียว แล้วก็ดูเหมือนเว้นระยะห่างกับคุณเนาะ Chariot นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎ ในช่วงนี้เหมือนคนที่กำลังคิดวางแผนอยู่นะคะ แต่อาจจะรอให้ถึงช่วงเวลาที่มั่นใจมากกว่านี้ก่อน เขามีภาวะของการที่เขาจะหันหลังให้กับคุณด้วยนะคะ ความรู้สึกที่มี เอ่อ คือเคสที่หนึ่งอาจจะกำลังพยายามหันหลังให้กับคุณเพื่อที่จะ ไปตามง้อใครบางคนอยู่นะคะ ในช่วงนี้ เป็นไปได้ ซึ่งบางท่านอาจจะพอรู้เหมือนกันว่าเขา เฉยชากับเรา เว้นระยะห่างกับเรา ไม่รู้ว่าสนใจคนอื่นไหม หรืออะไรยังไง กับเราไม่มีคำตอบที่ชัดเจน จนทำให้บางทีเราอาจจะถึงเวลาที่ฉันต้องลุกขึ้นมาระเบิดทุกอย่างทิ้งเลยไหม เพราะว่า ทำไมต้องมีฉันที่ประคองอยู่คนเดียวก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ อืม หรือบางท่านก็คือว่าในช่วงนี้เขาหันหลังให้กับคุณ เพราะว่าเขาน้อยใจคุณ มีอะไรบางอย่างที่เขาไม่ถูกอกถูกใจ เขาก็เลยเลือกที่จะหันหลังให้กับคุณแล้วไปโฟกัสสิ่งอื่นสนใจสิ่งอื่น เพราะว่าเขามีความน้อยใจในคุณอยู่ อาจจะรู้สึกว่าคุณเหมือนไม่ได้รักไม่ได้แคร์ไม่ได้สนใจเขาเท่าที่ควรจะเป็น คือจริงๆเป็นไพ่ห้าเหรียญนะคะ หลายท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะห่างซึ่งกันและกันเกิดขึ้น อาจจะต่างคนต่างคิดต่างคนต่างเข้าใจ คุณก็เข้าใจในแบบคุณเขาก็เข้าใจในแบบเขา จนทำให้เหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่วิ่งไล่จับกันเป็นวงกลมและหากันไม่เจอนะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ The Empress สำหรับเขาแล้วเขายังรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดีมากๆสำหรับเขาอยู่นะ เออยังเป็นภาพที่ดีสำหรับเขาอยู่นะคะ ขอหนึ่งใบให้คิงถือถ้วยหน่อย คิงถือถ้วยคืออะไรเอ่ย Hangman นะ เหมือนคนที่ รู้สึกว่ายังไม่อยากจะทำอะไรมากนักนะคะ ในตอนนี้ คือต้องบอกก่อนว่า เออ ถ้าช่วงนี้เขาดูนิ่งๆกับคุณไม่ได้พยายามทำอะไรเลย เป็นไปได้ว่าสถานการณ์ปัจจุบันของเขาอะอาจจะไม่ใช่คุณ เป้าหมายที่เขาอยากจะไปโฟกัสในตอนนี้ ซึ่งเป้าหมายที่เขาอยากจะไปโฟกัสในตอนนี้หนึ่งอาจจะเป็นในเรื่องชู้สาวก็ได้ อาจจะมีเป็นบุคคลอื่นก็ได้ หรือสองอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอื่นในชีวิตก็ได้นะคะ ถ้าเขาในช่วงนี้เพิกเฉยกับคุณ แล้วดูมี passion กับเรื่องอื่นก็ ก็อาจจะสถานการณ์ปัจจุบันของเขาอาจจะไม่ใช่คุณ แต่ว่า ถ้าในช่วงนี้ เอ่อ เขาพยายามกับคุณ บอดมองว่าเขาอาจจะรู้สึกเหมือน เหมือนรู้ว่าอะไรเป็นอะไรอ่ะ ก็เลยต้องลุกขึ้นมาทำนึกออกไหมถ้าไม่ทำมันคงจะแย่ไปกว่านี้แล้วอะไรเงี้ยค่ะนึกออกไหมเอ่ย The Tower เห็นไหม จริงๆหลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่รากฐานไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เลยนะคะ ระหว่างคุณกับเขาอาจจะเคยมีปัญหาที่เรื้อรังกันมานานก็ได้ บางท่านถ้าเคยทะเลาะกันถล่มกันมาแล้วในช่วงนี้อาจจะยังมีควันหลงจากเหตุการณ์เหล่านั้นอยู่นะแต่ว่าถ้ายังไม่เคยทะเลาะกันถล่มกันอาจจะเป็นความรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยนะคะ ไม่ใช่แค่คุณที่รู้สึกไม่ปลอดภัยเขาเองก็เช่นกันเนาะโอเคทีนี้มาดูแนวโน้มกันค่ะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อไปเอ่ย ขอดูแนวโน้มหน่อยค่ะ สามดาบนะคะหลายท่านยังมีปัญหาที่ค้างคาอยู่นะ เอ่ออาจจะเป็นปัญหาที่ค้างคาคาราคาซังแล้วก็ยังไม่สามารถจะแก้ไขได้หรือบางท่านอาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรา สองสาม คนเนาะเป็นปมเป็นแผลทิ่มแทงหัวจิตหัวใจนะคะเป็นความรู้สึกย่ำแย่ภายในจิตใจที่มันก็ยังไม่สามารถจะถูกชะล้างไปได้สักทีเป็นไพ่ห้าถ้วยด้วย ใครบางคนก็ยังโฟกัสบางสิ่งบางอย่างที่จบไปแล้วพังไปแล้วหรือว่าเรียกร้องอะไรกลับมาไม่ได้แล้วอยู่นะคะอย่าเป็นความรู้สึกย่ำแย่ในจิตใจจนทำให้สิ่งดีมันถูกลดทอนลงไปในช่วงนี้เนาะ หนึ่งดาบนะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนแล้วก็ The Tower โอ้ มีไพ่ The Tower ด้วย หลายท่านในช่วงนี้ระมัดระวังปัญหาที่จะเกิดขึ้นเนาะ บางท่านอาจจะมีโอกาสได้พูดได้คุยได้เคลียร์และการพูดการคุยการเคลียร์เนี่ยอาจจะทำให้สถานการณ์มันพังไปเลยก็ได้ อย่างที่บอกแล้วบางทีอาจจะรู้สึกว่า ถ้ามันจะต้องลุ้นทุกวันก็ให้มันพังไปเลยดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีคำพูดหนึ่งอะที่เขาบอกว่าในสถานการณ์ที่กดดันและบีบคั้นน่ะถ้าไม่ปังก็คงจะพังไปเลยนะคะแต่สถานการณ์ของพวกคุณในตอนนี้ผมมองว่าหลายท่านเหมือนมีประเด็นถ้าใช้ไม้แข็งอาจจะ อาจจะเป็นสถานการณ์ที่แย่กว่าเดิมได้เหมือนกันเนาะ เออบางท่านในช่วงนี้ คือหวานรู้สึกว่าการพยายามเคลียร์พยายามดันความสัมพันธ์น่ะมันน่าจะเกิดจากการที่ทุกอย่างมันนิ่งมานานแล้วแล้วก็สับสนแล้วก็รู้สึกเหมือนฉันต้องหาทางออกได้แล้วนะคะก็เลยพยายามจะดันไปให้สุดทางเพราะอาจจะไม่อยากอยู่ในความรู้สึกที่ย่ำแย่แบบนี้อีกต่อไปแล้วก็เป็นไปได้ ขอแนวโน้มอีกค่ะเป็นยังไงอีกเอ่ย The Empress นะคะ Judgment อัศวินดาบ Queen ถือเหรียญ King ถือเหรียญนะคะ โอเค คนที่ดีที่สุดไม่ได้แปลว่าจะเป็นคนที่ถูกใจที่สุดนะคะ เอ่อ จริงๆไม่ค่อยอยากอ่านไพ่แนวนี้เท่าไหร่เนาะแต่ว่าไพ่มันเปิดขึ้นมาก็คงต้องอ่านตามไพ่นะคะ บางท่านถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่มีประเด็นในเรื่องของบุคคลอื่นที่เหมือนเขาดูจะจะมีอีกคนหนึ่งซ่อนไว้ที่ดูจะสำคัญไหมอะไรอย่างเงี้ย สำหรับจริงๆแล้วผมมองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันก็ เหมือนมองในด้านที่ดีของกันและกันอยู่เนาะต่อให้วันใดวันหนึ่งจะมีความรู้สึกหวั่นไหวกับคนอื่นก็แล้วแต่แต่คนนี้ก็ยังเป็นคนที่แบบจะเป็นคนที่ใช่อยู่นะคะเป็นไพ่ The Empress ก็ยังเป็นคนที่เหมือน มีความอบอุ่น อยู่เสมอหรือยังมีความเป็นห่วงเป็นใยอยู่เสมอเป็นที่พึ่งอยู่เสมอเป็นที่พักใจอยู่เสมอ เออ แต่อย่างที่ผมบอกแล้วว่าคนดีกับคนรักมันต่างกันนะคนที่ดีกับเรากับคนที่เรารักมันต่างกันนึกออกไหมเอ่ย มันมีไพ่คู่ขึ้นมาหลายรอบในฝั่งของเขาแล้วก็ในแนวโน้มซึ่ง แอบคิดว่าอาจจะเป็นบรรยากาศของเขาหรือเปล่าที่ มีความหวั่นไหวกับใครบางคนที่รู้สึกว่าคลิกมากกว่าหรืออินมากกว่าหรืออะไรมากกว่าในตอนเนี้ย ซึ่งไพ่ของฝั่งคุณผมมองว่าหลายท่านรู้สึกเหมือนแบบเอองั้นไม่เอาก็ได้วะถ้ามันจะขนาดนี้เพราะอาจจะแบกรับความรู้สึกแบบนี้มันนานพอแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นในแนวโน้มความสัมพันธ์นะผมมองว่าบางท่านได้พยายามที่จะดันให้มันพังอ่ะ มันมีโอกาสพังได้นะเพราะฉะนั้นคิดให้ดีก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไรยังไง คือจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าบางท่านน่ะ อาจจะต้องรีเช็คพื้นดวงตัวเองนิดนึงว่าเรามีปัญหาในช่วงนี้หรือเปล่าเคยมีหลายเคสมากเลยนะคะลูกดวงหวานที่มาดู ก่อนหน้านี้รักกันอยู่ดีๆ แต่พอมาถึงจุดจุดหนึ่งมีปัญหา แล้วก็มาดูว่าเกิดอะไรขึ้นสรุปว่าตกวินาศในเรื่องของความสัมพันธ์ เออ เพราะฉะนั้นบางทีคือถ้าเหมือนแบบพยายามประคับประคองให้มันผ่านพ้นช่วงวิกฤตไปได้บางทีสถานการณ์ที่ยากลำบากมันอาจจะไม่ตามไปหลอกไปหลอนตลอดกาลก็ได้มันอาจจะจบแค่นี้แต่ว่าถ้าประคับประคองไม่ได้บางทีมันอาจจะเป็นการต่อความยาวสาวความยืดอะเพราะฉะนั้นอาจจะลองรีเช็คดูก่อนว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนนี้มันเกิดขึ้นเพราะเราเพราะเขาหรือเพราะพื้นดวงบางทีถ้ามันเกิดขึ้นเพราะพื้นดวงมันอาจจะเป็นบททดสอบที่เข้ามาใครแข็งแกร่งก็ไปกันได้รอดแต่ถ้าใครที่จับมือกันไม่แน่นก็อาจจะมีปัญหาได้เหมือนกันซึ่งหลายๆคนอาจจะเป็นนะคะอืมอ่ะทีนี้คำแนะนำหน่อยเนาะ Heart to Heart Conversation นะคะหลายท่านอาจจะรู้สึกว่ามันควรจะต้องเปิดใจ ใช้ใจกับใจคุยกันชาวราศีกันอาจจะรู้สึกว่าเราอยากจะคุยกับเขาให้รู้เรื่อง แต่ จะรู้เรื่องไหม อืม บอกว่าค่อนข้างยากนะ มันจะพังไปก่อนที่จะรู้เรื่องหรือเปล่า อ่ะคำแนะนำหน่อยค่ะว่าไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างเอ่ย เป็นการอ่านทั่วไปนะคะบางคนถ้ารู้สึกว่านี่ไม่ได้ใกล้เคียงกับของเราเลยไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยไม่ต้องรับเลยนะแล้วก็ปล่อยผ่านไปเลยนะคะถือว่ามันคือการอ่านของใครก็ไม่รู้ไม่ต้องไปรับมาเนาะแต่ถ้ามันเป็นประโยชน์กับเราใกล้เคียงกับเราก็ลองไปปรับใช้ดูนะคะ แรงดึงดูดค่ะ รักตัวเองก่อนนะ ชาวราศีกันและชาวสองนะคะ แล้วก็มีไพ่ชิลเดน คนอายุน้อยกว่าอาจจะส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงนี้หรือใครบางคนอาจจะทำตัวเป็นเด็ก แล้วทำให้เกิดปัญหาได้เหมือนกัน หลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่ยังมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน แล้วก็มี passion นะ จริงๆอย่างที่บอกแหละว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะต้องมีปัญหาเรื่องบุคคลที่สาม บางทีไพ่คู่ที่ปรากฏขึ้นมาในฝั่งของเขาอาจจะเป็นคนก็ได้นะคะ บางทีความสัมพันธ์นี้อาจจะมีแรงดูดซึ่งกันและกัน มี passion ซึ่งกันและกัน แต่มันอาจจะถูกบดบังด้วยปัญหาต่างๆนานาที่สะสมมาระหว่างคุณกับเขาเลยทำให้มันค่อนข้างจะยากลำบาก อย่างที่บอกแหละบางทีอาจจะเป็นจังหวะช่วงพื้นดวงที่เกิดขึ้นก็ได้ ที่มันมีบททดสอบเข้ามามากมายและทำให้รู้สึกว่ามันกดดันจังเลยในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย เอ่อไพ่ขึ้นมาว่าให้รักตัวเองก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเหมือนโฟกัสที่ความรู้สึกของเราด้วย ว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่เรายังสัมผัสได้ถึงแรงดึงดูดหรือ passion อยู่หรือเปล่า หรือเป็นความรู้สึกที่เราคิดของเราไปเองว่ามันยังมี บางทีมันอาจจะไม่มีตั้งนานแล้วก็ได้ หรือบางทีมันอาจจะยังมีอยู่ แต่แค่มันมีปัญหาเกิดขึ้นเลยคิดว่ามันไม่มีอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกัน เอ่อในการรักตัวเองก่อนที่สำคัญคือการมองเห็นคุณค่าของตัวเองด้วยเนาะ คือการรักตัวเองไม่ได้แปลว่าต้องเกลียดคนอื่นนะคะ ก็คือรักตัวเองพร้อมๆกับที่เรารักเขา อย่าให้คุณค่าของเราถูกลดไป เพราะว่าเรารักเขา นึกออกปะ คือเหมือนความรักที่ดีคือความรักที่เรารักเขาและเราก็ยังรักตัวเองอยู่ด้วย แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ย เราไม่โอเคกับตัวเองแล้วอะเราเป็นใครก็ไม่รู้ เราเสียศูนย์ เรา เราไม่รู้จักคนตรงหน้าของเราเลยว่าคนคนนี้เป็นใครอะไรที่เราส่องกระจกอะไรอย่างเงี้ย บางทีความรักนี้มันอาจจะเป็นความรักที่มันเริ่มจะผิดทางแล้วก็ได้ อาจจะต้องรีเช็คตัวเองใหม่นะคะ อาจจะลองเช็คพื้นดวงก็ได้ว่าเราเป็นดวงคู่ง่ายหรือดวงคู่ยาก ถ้าเราเป็นดวงคู่ง่ายก็อย่าไปทำให้มันยาก ก็อยู่ให้มันสบายใจ แต่ในความสบายใจนี้มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะเอาตัวเองอย่างเดียว มันก็ต้องเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันด้วยเนาะ แต่ถ้าเราเป็นดวงคู่ยากบางทีเราก็อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้กับสถานการณ์ที่ยากลำบากและต้องพยายามประคับประคองนะคะ มีไพ่ชิลเดนด้วยอย่างที่บอกนะคะ บางท่านอาจจะมีผลกระทบจากคนที่อายุน้อยกว่า หรือใครบางคนทำตัวเป็นเด็กก็ต้องระมัดระวังไว้นะ โอเคค่ะชาวราศีกันและลัคนากันและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงเดือนนี้ เดือนมิถุนายนนี้นะคะ บางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวสองฝั่งกันนะ ก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย